สวัสดีครับทุกท่านวันนี้ผมจะพามาชมรถ บีทอาร์ นะครับ บีทอาร์ สีดำปี เก้าสาม นะครับ ผมเชื่อว่าทุกท่านคง หาดูแล้วครับคงไม่เจอครับ ผมก็เหมือนกันครับ หาดูไม่เจอเลย ผมก็ต้องสร้างขึ้นมา เพื่อให้ทุกท่านได้ชมนะครับ ตัวนี้เป็นสีดำนะครับ ตัวนี้รถบ้านๆนะครับ สติกเกอร์ตัวนี้ก็หายากมากนะครับ ผมซื้อมาในราคาเจ็ดร้อยนะครับ ทุกท่านคงหาชมไม่ได้ตรงนี้มี คันนี้คันแรกนะนะครับที่ได้ชมครับ บีทอาร์ สีดำ แนวทางครับ พอดูได้ครับรถบ้านๆ เดี๋ยวจะให้ฟังเสียงนะครับ